นะ
หนูไปซื้อยาให้แม่
แม่เป็นอะไร
แม่เป็นเลือดไม่สบายอ่ะ
แม่ไม่สบายเป็นอะไร
แม่เป็นไข้
เป็นไข้อ้วกด้วยไหม
อ้วน
หนูไปซื้อยา
หนูไปซื้อยา
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับเจ๊แตน
อ๋อแม่แล้วแม่กินยาหนูหรือยัง
กินยาแล้ว
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
หายอ้วกหรือยัง
หายอ้วกได้แล้ว
หายอ้วกแล้ว
หายนี่แม่
ยังไงสงสารแม่ไหม
นี่ไงแม่
นี่ตุ๊กตาสงสารแม่ไหม
ค่ะ
สงสารไหม
ชุนฉันค่ะ
สงสารค่ะ หนูรักแม่ไหมล่ะ รักแม่เอาพูดเดี๋ยวพ่อให้พูดนะพ่อจะไปเปิดให้แม่ดูหนูบอกแม่หนูรักแม่ แม่จ๋าหนูรักแม่
แม่จ๋าหนูรักแม่
แม่รักษาสุขภาพนะคะ
พี่ชอบให้นะ
เอาพูดดีๆแม่รักษา
แม่รักษา
สุขภาพนะ
สุขภาพนะ
หนูเป็นห่วงแม่นะ
หนูเป็นห่วงแม่นะ
รักมากๆจุ๊บจุ๊บ
รักมาก จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เย้เย้
ยิ้มสวยๆยิ้มสวย
น้องแม่
ใครแม่ไปไหนนะ
ก็ แม่ไปหาพ่อในเมื่อกี้
หาพ่อยังไงพ่อไม่เห็นพ่อ ก็ไปทำงานคนเดียวแม่ไม่ได้ไปด้วยใครเอาแม่ไป
เจ้าฝน
ฮะ
เจ้าฝน
ใครเอาแม่ไปอ่ะ
เจ้าฝน
ตาฝนไหนแล้วใครร้องไห้
หนูไง
หนูร้องไห้กับแม่เหรอ
ใช่
เขาเอาแม่ไปเหรอ
เขาเอาแม่ไป
หนูบอกว่ายังไงหนูรักแม่ แม่กลับมาเหรอ
ให้แม่ได้อยู่ข้างบนไง
แล้วแม่มาหรือยังเนี่ย
แม่มาไม่ใช่เลยแม่ไปเจอหลงผิง
แม่ไปกับใครอ่ะ
แม่ไปกับเจ้าฝน
ตาฝนยังไง
เจ้าฝนอยู่นั่น อยู่ข้างนอก
แม่ไปกับผู้บ่าวเหรอ
กับผู้บ่าว
<laughs>
กับผู้
ไปกับผู้บ่าวได้ยังไงตีเปียะโอ้ยอยากจับนมพ่อ
โอ้ ย พอยน
ตี ไปกับผู้บ่าวยังไง
แก
ตีเปียะแม่เลยนะถ้าแม่ไปกับผู้บ่าวหนูตีเปียะเลย โอเคไหม
เปียะพอเลยพ่อ
หนูอาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบน้ำแล้วครับ
น้องเพชรอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าน้องเพชรอยู่ไหน
เพชรอยู่ล่าง ไม่เชื่อสิ
พ่อจะไม่ได้อยู่หลายวันเลยนะรอบนี้กลับอีกทีเดือนหน้าเลยวันที่6เลย
พ่ออยู่นี่
โทรหาพ่อทุกวันนะ
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่ไหน เอ้าพ่ออะไรคิตตี้นั่นน่ะ ตุ๊กตานั่นน่ะ
พ่อใช่
หนูถ้าพ่อไม่อยู่ด้วยจะคิดถึงพ่อไหม
ที่ถึง
คิดถึงแล้วทำยังไง โทรหาเหรอ
โทรหา
โทรหาพ่อทุกวันนะ
ใช่โนโนหา
หนูแล้วหนูก็อย่าดื้อด้วยนะอยู่กับยายแตนเนี่ย หนูต้องน่ารักนะ หนูอย่าซนนะ
หนูกลัวพี่จับ
นั่นแหละกลัวพี่จามใช่ไหม
ใช่
ถ้าหนูซนเนี่ยพี่จามนะ เอาน้องเพชรมานี่ จ้าใครร้องไห้เมื่อคืนเนี่ย
หนูเพชร
น้องเพชรร้องไห้ทำไมแม่
พี่ค่ะ
ร้องไห้กับแม่เหรอ
แม่มาพาหนูไปเครื่องบิน
แม่ไปไหน
แม่ไปเครื่องบินแม่มาพาหนูไปเครื่องบิน
แล้วแม่กลับมาหรือยัง
ไม่กลับมา
แม่กลับมาหรือยังลูกน้องเพชร
ไม่กลับมา
แม่กลับมาหรือยัง
พ่อพ่อเต็ม
อะไรนะลูกอ๋อแพมเพิร์สเต็ม
พ่อขออยู่นี่
อ๋อนี่เหรอตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตา
นี่ไง
หมอน หมอนพ่อ
ได้เลย
มานี่พี่เพชรมาพ่อถามก่อน
ก็เบอร์ยิงก็เบอร์ถึงต่อแต่ดี
เมื่อคืนใครพาแม่ไปไหน
ว่าแม่ไปเครื่องบิน
แล้วหนูร้องไห้เลยใช่ไหม แล้วแม่กลับมาไหมล่ะ
ไม่กลับมา
แล้วตอนนี้มาหรือยัง
ไม่มา
เอ้าไม่ใช่อยู่บนห้องเหรอ
ไม่ใช่บนห้อง
ไม่แม่ไม่ใช่อยู่บนห้องเหรออยู่บนห้องไหม
ไม่ดู
เอ้าขึ้นไปดูหรือยัง ไปดูแม่ไหม
พ่อ
จ๋า
ไปไหม
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไป
พาไปไหน
ไปหาแม่
อะไรนะ
ไปหาแม่
พาไปหาแม่
ไปหาแม่
พ่อกินข้าวก่อนได้ไหม
ได้กินเคยกินข้าวได้ไหม กินข้าวกันได้ไหม
จุ๊บ